สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีเข้าสู่ ช่องบชน5 Channel นะครับ วันนี้ก็ ออกมาปฏิบัติหน้าที่นะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะเข้ามาแล้วก็
ออกมาปฏิบัติหน้าที่อยู่
ทักทายกันคุยกันเด้อคุยกันเด้อ
แถวๆนะครับแถวๆ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ เฝ้าระวังเหตุอยู่นะครับ ก็ได้รับคำสั่งนะครับ ได้รับคำสั่งว่า จะมี บุคคลที่ไม่หวังดีนะครับเนาะไม่หวังดี
FC ทำไมเงียบคะ FC ทำไมเงียบคะ
ในบ้านเมืองนะครับ ผู้ไม่หวังดีในบ้านเมืองที่ว่าจะ สร้างความไม่สงบนะครับ ก็เลยได้รับคำสั่งมาให้เฝ้าระวังอยู่ แถวพื้นที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ เป็น พื้นที่ที่มีการจัด ชุมนุมหรือว่า ประท้วงนะครับชุมนุมประท้วงเกี่ยวกับ เรื่องการเมืองนะครับ ก็ออกมาสักพักหนึ่งแล้วครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ วันนี้ วันที่ วันพระใหญ่นะครับ ได้รับสายรายงานมาว่าจะมี เหตุป่วนนะครับเหตุป่วนอยู่แถวๆอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ เป็นพื้นที่เสี่ยงนะครับ ช่วงนี้ ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ ยังปกติดีนะครับเนาะ ไม่มีอะไร วันนี้ ดูจะเงียบๆนะครับ มันก็เงียบทุกวันแหละครับช่วงนี้เพราะว่า หลังจาก4 ทุ่มไปแล้วนะครับก็น่าจะเงียบวันนี้นะครับ 3-4 ทุ่มนะครับ จากมาตรการ ของรัฐบาลนะครับ พรกฉุกเฉินนะครับเนาะ ทุกคนก็ทราบดีนะครับเนาะว่าเว้นระยะห่างนะครับ หยุดการแพร่เชื้อนะครับเนาะ ตอนนี้ก็มีเชื้อมาใหม่นะครับ เป็น ต่อเนื่องจากโควิด -19 นะครับก็คือโรคราดำนะครับเนาะ เป็นการนำ เป็นการ แพร่เชื้อ สายพันธุ์ใหม่นะครับจากอินเดียเนาะ ทุกคนก็น่าจะทราบดีนะครับเนาะก็ มา ชี้แจงมาแถลงบอกเพื่อนๆว่าเนาะ ให้ระวังนะครับเนาะให้ระวังให้ save ตัวเองครับออกไปไหนมาไหนก็ ครับใส่แมสนะครับใส่แมส ให้ถูกวิธีนะครับเพราะว่ามันมองไม่เห็นนะครับเชื้อโรคต่างๆจะมาจากทางไหน นะครับเนาะว่ามันจะมาจากทางไหนมาจาก สถานที่ที่ว่ามีคนพลุกพล่านนะครับเนาะ อาจจะมีเชื้อแพร่กระจายเยอะนะครับเราก็หลีกเลี่ยงครับเราหลีกเลี่ยง ในการเข้าไปณจุดตรงนั้นนะครับเนาะ ครับ แมสนะครับใส่ให้ถูกวิธีนะครับอย่าไปใส่ใต้จมูกครับหรือว่าอยู่ใต้คางนะครับ มันไม่ได้ช่วยป้องกันโรคอะไรได้เลยนะครับเนาะ ครับแมสต้องใส่ให้ดีนะครับถูกวิธีถูกหลักนะครับถึงจะปลอดภัยนะครับ หยิบจับสิ่งใดหรือว่าภาชนะไหนนะครับ ต่อจากคนอื่นโดยเฉพาะเที่ยวห้างเดิน เข้าช็อป เข้าซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับเนาะก็ เจลล้างมือนะครับก่อนสัมผัสหน้าสัมผัสตัวเรานะครับเมื่อเราไปจับภาชนะ สินค้าต่างๆนะครับอาจจะมีการ แพร่เชื้อหรือว่านะ เชื้อตกค้างอยู่ในภาชนะนั้นๆสินค้านั้นๆนะครับเนาะ เราก็ต้องป้องกันตัวนะครับ ให้มันปลอดภัยที่สุดสำหรับ ในตัวเรานะครับเนาะ เกิดแล้วถ้าเกิดติดเชื้อแล้วมันก็ ลำบากนะครับเนาะ อย่างเช่น ไหนจะค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับค่ารักษานะครับเนาะ ทุกวันนี้ก็หา